เหตุการณ์วิกฤตการณ์ รศ. หนึ่งร้อยสิบสอง โดยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรือรบฝรั่งเศสสองลำ คือเรือสลุปแองกองสตันและเรือปืนโคแมทได้รุกล้ำสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามายังกรุงเทพและได้เกิดการปะทะกับฝ่ายไทยที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าและเรือรบไทยที่จอดอยู่เหนือป้อมพระจุลจอมเกล้าจำนวนเก้าลำผลปรากฏว่า เรือแองคองสตันและเรือโคแมทที่ได้รับความเสียหายบางส่วนสามารถตีฝ่าแนวป้องกันที่ปากน้ำเจ้าพระยาเข้ามาได้จนถึงกรุงเทพและเทียบท่าอยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสโดยมีทหารประจำเรือเสียชีวิตรวมสามนายและเรือนำร่องถูกยิงเกยตื้นอยู่ริมฝั่งส่วนฝ่ายไทยเรือที่ได้รับความเสียหายจำนวนสี่ลำ โดยเรือรบฝรั่งเศสได้หันปืนเข้าสู่พระบรมมหาราชวังและได้ยื่นคำขาดแก่รัฐบาลไทยต้องจ่ายเงินจำนวนสามล้านฟรังเป็นเหตุให้ไทยเราต้องเสียดินแดนแก่ฝรั่งเศสเป็นจำนวนมากเพื่อแลกเปลี่ยนกับการดำรงไว้ซึ่งเอกราชประกอบด้วยดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงประเทศลาวปัจจุบันคิดเป็นพื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร